YAMAHA เป็นแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่ผลิตเครื่องเสียงแล้วก็เครื่องดนตรี แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งนักดนตรีและนักเล่นเครื่องเสียงกันมานานแล้ว ซึ่งหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย YAMAHA เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกนวัตกรรมเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เครื่องเสียงที่มีความสำคัญมากๆเจ้าหนึ่งเลย ความสำคัญและก็จุดเด่นของ YAMAHA ก็คือ YAMAHA เองเนี่ยเป็นผู้ผลิต DSP คุณภาพสูงรายแรก ๆ ของโลก อย่างที่ใช้ในบ้านเนี่ยก็จะเป็น DSP 1 ตัวแรกตั้งแต่ปี 1980 กว่าๆในเวลานั้นเนี่ยก็มีระบบเสียงของ Dolby เท่านั้นเลยนะครับที่ใช้ในการรับชมภาพยนตร์ ซึ่ง YAMAHA เองเนี่ยก็ใช้ความสามารถของ Dolby เนี่ยรวมกับ DSP 1 ของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้างจุดขาย DSP ย่อมาจาก Digital Sound Processing ซึ่งเป็นการประมวลผลจำลองสนามเสียง แต่การจำลองสนามเสียงเนี่ยของ YAMAHA เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลจากสนามเสียงจริง ๆ อย่างเช่น เก็บข้อมูลของสนามเสียงจริงจากตัวคอนเสิร์ตจากโบสถ์สนามกีฬา โดยใช้ไมโครโฟนเนี่ยเข้าไปตั้งเก็บรูปแบบเสียงของฮอลล์ที่รับชมคอนเสิร์ตว่าถ้าเกิดมีผู้ชมเป็นล้านฮอลล์ขนาด 7-8 พันที่นั่งเนี่ยมันจะให้สนามเสียงเป็นยังไง เป็นห้องรับชมประมาณไม่กี่ร้อยที่นั่งเนี่ยจะให้เสียงเป็นยังไง การเก็บข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ YAMAHA ก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาสร้างอัลกอริทึมแล้วก็เอาไปสร้าง DSP ประมวลผลทางด้านเสียง ถือว่า YAMAHA เป็นแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่ช่ำชองในเรื่องการสร้างสนามเสียงให้สมจริงนะครับยังไม่พอนะครับตัว YAMAHA เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องดนตรีชั้นนำของโลกเลย ไม่ว่าจะเป็น เปียโนนะครับเบสกีตาร์เนี่ยเราเห็นกันเยอะแยะอยู่แล้ว เครื่องเป่าต่างๆเนี่ย YAMAHA ทำได้ดีมากเลย แล้วก็กลองชุด ตรงเนี้ยก็จะเห็นว่า YAMAHA เนี่ยคร่ำหวอดกับเครื่องดนตรี การจำลองเสียงเครื่องดนตรีเหล่านี้ YAMAHA ก็ทำได้ดีด้วย YAMAHA เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งของโลกเลยที่สามารถทำ synthesizer นะครับ ซึ่ง synthesizer เหล่านี้สามารถจำลองเสียงเครื่องดนตรีได้เหมือนจริงมากๆ เป็นยี่ห้อหนึ่งที่นักดนตรีเนี่ยให้การยอมรับเลยว่าสร้างเสียงเครื่องดนตรีได้เหมือนจริง จนเรียกว่าบางทีดูดีกว่าของจริงซะอีก synthesizer ตัวแรกๆของ YAMAHA อย่าง DX7 เนี่ยก็ถือว่านักดนตรียังให้การยอมรับมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมและแนวเพลงดนตรีเลย ความสามารถและก็องค์ความรู้ที่ YAMAHA มีไม่ว่าจะสร้างเครื่องดนตรี สร้าง DSP เพื่อจำลองสนามเสียงนะครับแล้วก็สร้าง synthesizer ก็คือเครื่องที่จำลองเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยผนวกรวมกันเนี่ยจึงไม่แปลกใจเลยที่เครื่องเสียงของ YAMAHA เนี่ยสามารถที่จะเล่นกับเสียงเหล่านี้ได้ออกมาสมจริงมากๆเนี่ยก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ YAMAHA เนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่ถูกใจหลายๆ คนจนมาถึงปัจจุบันนี้ แม้แต่ในห้องอัดเนี่ยในระดับสตูดิโอเนี่ยก็มีลำโพง ตัวหนึ่งมือ mix ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้การยอมรับห้องตัดต่อเสียงระดับสตูดิโอเนี่ยมีลำโพงเป็นล้านวางนะครับแต่ก็จะมีลำโพง NS10 ของ Yamaha เนี่ยวางคู่กันเอาไว้ sound check จนถึงปัจจุบันนี้ยังมีสตูดิโอหลายๆแห่งใช้ลำโพง NS10 ในการทำ mix เสียงอยู่เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยลำโพง mix เสียงราคาเป็นล้านแต่วางอยู่คู่กับลำโพงราคาหลักหมื่นเท่านั้นและทั้งคู่ถูกใช้งานเพื่อการตัดต่อเสียงด้วย วันนี้ที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว Yamaha รุ่น YAS 209 ราคาตัวนี้จะไม่แพงไม่ถึง 20,000 บาท เข้าใจว่าจะราคาอยู่ประมาณ 18,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับ soundbar ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยมีบาร์มาแล้วก็มีซับวูเฟอร์มาด้วย มาพร้อมกับเทคโนโลยี DSP ของ Yamaha นะครับ แล้วก็ผนวกกับ DTS Virtual X ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของ DTS เนี่ยเอาเข้ามาผสมรวมกัน มีความสามารถในการถอดเสียง Dolby DTS เรียกว่าตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยและก็ครบครันเลยทีเดียว มาพร้อมกับจุดเชื่อมต่อที่ครบครันทั้ง HDMI Fiber Optic แล้วก็ Bluetooth soundbar ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วย รับกับการเล่น stream เพลงในปัจจุบันเนี่ยหลายๆ คนใช้ Tidal Spotify เนี่ย Yamaha ตัวนี้สามารถที่จะรองรับ Tidal แล้วก็ Spotify ได้เลย แล้วก็ใช้แอปในมือถือเนี่ยในการควบคุมเพื่อให้เสียงมาออกที่ soundbar ตัวนี้ เรียกว่าใช้งานง่ายไม่ยากแล้วก็ทันสมัยเลยทีเดียวนะครับรุ่นก่อนๆหน้านี้เนี่ยอาจจะต้องส่งเป็นแค่บลูทูธเท่านั้น ซึ่งคุณภาพเสียงมันจะยังไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับผ่านทางสายแลนนะครับเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์ในบ้านเนี่ยตรงนี้จะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าการต่อด้วยบลูทูธและก็เสถียรกว่าและแน่นอนเราจะสามารถเล่นได้ไกลกว่าด้วย เพราะว่าข้อจำกัดของบลูทูธเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ 10 เมตรเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นการเชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์ในบ้าน และใช้มือถือของเราเนี่ยก็คือต่อ Wi-Fi ตรงไหนในบ้านก็ได้ที่สามารถต่อได้แล้วก็ control ผ่านมือถือ ตรงนี้เลยเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ Yamaha YAS 209 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรียกว่ามาพร้อมกับความทันสมัยเลย หลาย ๆ ตัวไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แต่ตัวเนี้ยทำได้ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็มี DSP ของ Yamaha ผนวกเข้าไปกับ DTS Virtual X ด้วยเลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นของที่มีภายในกล่องนะครับที่แกะออกมาแล้วตัว soundbar เคสำหรับเจาะรูกำแพงนะครับในกรณีที่ต้องการแขวน soundbar เข้ากับกำแพงมีสายไฟให้ 2 เส้น ก็คือสำหรับ soundbar 1เส้น แล้วก็สำหรับซับวูเฟอร์1เส้น เป็นสาย fiber optic นะครับตรงนี้ แล้วก็มีคู่มือแล้วก็รีโมท soundbar ตัวนี้นะครับจะมีขนาดกว้างประมาณ 93 เซนนะครับความสูงจะอยู่ราวๆ 62 มิลลิเมตรก็ 6 เซนนิดๆ ความหนาของ soundbar ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 9 เซนกว่าๆขนาดของซับวูเฟอร์จะมีความสูงอยู่ราวๆ 42 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณ 41 เซนติเมตรความกว้างอยู่ประมาณ 19 เซนติเมตรน้ำหนักของซับวูเฟอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 7.9 กิโลกรัมซับวูเฟอร์ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับเสียงเบสจะแน่นไม่แน่นเนี่ยน้ำหนักของซับวูเฟอร์เนี่ยก็มีผลเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเลยนะครับความกว้างของ soundbar Yamaha YAS 209เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 เซนไซส์ขนาดนี้ก็เหมาะสมกับทีวีตั้งแต่ประมาณสัก 40 กว่านิ้วขึ้นไปจนถึงระดับ 65 นิ้วได้แบบสบายๆเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป และความสูงประมาณ 6.2 เซนเนี่ยนะครับก็เหมาะสมกับทีวีรุ่นใหม่ๆ ซึ่ง Panasonic ทางด้านหลังผมเนี่ยเป็นทีวีที่มีความสูงอยู่ประมาณ 6.5 เซนซึ่งก็เหมาะสมดีนะครับกับตัว soundbar ตัวนี้ก็เรียกว่าเข้ากันได้ดีกับทีวีรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนี้ที่มีความสูงของขาตั้งไม่ค่อยมากกำลังขับรวมของ YAMAHA YAS 209 เนี่ยจะอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับเพียงพอกับการใช้งานในห้องขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียวห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นในบ้านเนี่ยสามารถใช้ YAS 209 ได้แบบสบายๆเลยกับคนที่ไม่ต้องการจะติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับไม่อยากเดินสายยุ่งยากเสียงดังเพียงพอเลย ตัวนี้จะเป็นรีโมทของ Soundbar YAS 209 นะครับก็จะมีขนาดกำลังเหมาะมือเลยทีเดียว ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปไม่ใช่รีโมทบางๆ แล้วมีปุ่มกดยางกึกๆนะเป็นปุ่มยางกดแล้วให้สัมผัสที่รู้สึกดี เป็นปุ่มที่กดแล้วสู้มือดีไม่บางไม่เล็กจนเกินไป control ค่อนข้างง่าย ก็จะมีปุ่มเลือก Input ทางด้านบนนะครับเป็น HDMI TV Bluetooth แล้วก็เน็ตนะครับเพราะว่า Soundbar ตัวนี้สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ มีระบบ Clear Voice คือทำการยกระดับเสียงพูดให้ชัดเจนขึ้น ในกรณีที่เราเน้นฟังข่าวหรือว่าหนังที่มีบทพูดเยอะๆเนี่ยกดไปที่ Clear Voice เนี่ยก็จะได้เสียงพูดที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งเป็นจุดขายของ soundbar รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Clear Voice หรือปุ่มที่ยกระดับเสียงพูดให้ชัดเจน มีระบบ 3D Surround ซึ่งเป็น DSP ของ Yamaha ผนวกรวมกับ DTS Visual X ซึ่ง 2 ตัวนี้ทำงานร่วมกัน ก็จะมีโหมดสำหรับ Movie TV Music Sport Game แล้วก็โหมด Stereo สำหรับการฟังเพลง ตรงนี้ Yamaha ก็เตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับเสียงของ Subwoofer แล้วก็มีปุ่ม Bass Extension นะครับเพื่อทำการเพิ่มเบสนะครับเป็นการ boost เบสขึ้นมาให้เสียงเบสเนี่ยหนักแน่นขึ้น ทางด้านขวาสุดนี่ก็จะเป็นปุ่ม Volume เพิ่มลดเสียง สำหรับการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็ทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับเท่ากับที่ soundbar จะมีรูเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ ก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟนะครับในกล่องก็จะมีสายไฟ AC ให้ 2 เส้นทั้งที่ soundbar แล้วก็ที่ Subwoofer นะครับ สาย optical ที่มาในกล่องเนี่ยจะมีจุกกันแมลงเราต้องดึงจุกตรงนี้ออกก่อน เสียบสาย optical นี่เข้ากับ soundbar หงายมนๆขึ้นนะครับ ด้านล่างจะเป็นเหลี่ยมๆ แล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงๆ ในกรณีที่เราอยากเชื่อมต่อเป็นสาย HDMI ARC จากทีวีเข้ามาเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ผมถอด Optical ออกก่อนนะ เราก็ใช้เป็นสาย HDMI ARC นะครับเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็เชื่อมอีกข้างหนึ่งเข้ากับทีวีในช่อง HDMI ARC เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับ soundbar ได้ก็เสียบสายแลนตรงนี้ได้เลย สวิตช์จะเป็นระบบสัมผัสเพิ่มลดเสียงได้จากตรงนี้ LED ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นไฟบอกสถานะของการเชื่อมต่อที่ Input ต่างๆ แล้วยังใช้เป็นไฟสถานะแสดงระดับ volume ด้วย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือก Input มี HDMI Optical TV นี่คือ Optical Bluetooth แล้วก็ Net ซึ่งปุ่มควบคุมต่างๆ ก็สามารถควบคุมได้ที่รีโมทจะมีฟังก์ชันควบคุมครบครันกว่า เพราะจะมีฟังก์ชันในการเปลี่ยนรูปแบบเสียงด้วย ในกรณีที่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อเข้ากับ network ไฟตรงนี้เชื่อมต่อสายแลนจากเราเตอร์เข้ามาที่ soundbar ของเราเลยคู่หนึ่งเนี่ยอันนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วไฟตรงนี้ก็จะดับไปให้เราเอามือถือมาไปที่ Play Store นะลงแอปพลิเคชัน Soundbar Controller ของ Yamaha แล้วก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งเสร็จก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ next อนุญาตนะครับก็จะมีทั้ง Tidal แล้วก็ Spotify ลองไปที่ Tidal แล้วเราก็ใส่ user Tidal ของเราเข้าไป เข้าไปที่ Tidal ที่ My Music เปิดได้เลย เสียงก็ออกที่ตัว YAS 209 นะครับ เปิดนานไม่ได้เดี๋ยวโดนเข้ากับตัว Spotify ก็ให้เข้าที่แอปนะครับ Soundbar Controller แล้วก็เลือกที่ Spotify เลือกติดตั้งแอป Spotify ให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วก็ทำการเปิดแอปขึ้นมา ใส่ User Password ของเราที่ได้สมัครเอาไว้เข้าไป ใส่ User Password เสร็จเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าตาของแอป Spotify แล้วเราก็เปิดเพลงของเราได้เลย ก็จะมี ลำโพง Yamaha ขึ้นมาทันทีนะ ด้วยกำลัง 200 วัตต์เพียงพอกับการใช้งานในห้องนั่งเล่น หรือในห้องนอนได้แบบส สบายๆเลยเหมาะกับคนที่ต้องการ soundbar คุณภาพดี ไม่ต้องการเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับเนื่องจากไม่มีที่วางหรืออาจจะไม่ต้องการที่จะเดินสายรุงรังการที่มี soundbar วางที่หน้าทีวีแล้วก็มีซับวูเฟอร์ไร้สาย 1 ตัวเนี่ยเป็นคำตอบที่เหมาะสมนะครับกับการใช้งานที่แบบว่าเน้นความง่ายและก็สะดวก และก็ให้เสียงที่ดีในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับเสียงแหลมของ Yamaha เนี่ยเป็นโทนที่ฟังดูสดใสรายละเอียดดี ให้เสียงที่เป็นธรรมชาติไม่มากไม่น้อยจนเกินไปพอเหมาะฟังแล้วสบายหู เสียงกลางเนี่ยเด่นชัดนะครับแล้วยังมีความสามารถในการยกระดับเสียงกลางด้วย เสียงเบสเนี่ยหนักแน่นสะใจทั้งดูหนังและฟังเพลงดูหนังเนี่ยเมื่อผนวกกับ DSP ของ Yamaha แล้วเนี่ยให้เสียงที่หนักแน่นเต็มอรรถรสเลย ส่วนเรื่องฟังเพลงเนี่ยไม่เป็นรองอยู่แล้ว ให้ฐานเบสที่อวบอิ่ม มีการแผ่ของเบสเนี่ยที่โอบล้อมผู้ฟัง ลักษณะของเสียงเนี่ยให้เบสแน่นมากกว่าลำโพง bookshelf อีก แต่ยังไม่ถึงขนาดลำโพงตั้งพื้น เรียกว่าเป็นระหว่างกลางระหว่างลำโพง bookshelf กับตั้งพื้น ฟังได้ดีเลย และมีการประสานงานกับตัว DSP ของ Yamaha หรือว่า DTS Virtual:X แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มอรรถรสให้ความแปลก ไม่จำเป็นจะต้องฟังในโหมดสเตอริโอเสมอไปอาจจะฟังในโหมดที่หลากหลายก็ได้ ซึ่งก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ 8 โหมด ก็สามารถจะเลือกโหมดที่ตัวเองพึงพอใจก็ได้ เรียกว่าเป็นโหมดตามความชอบได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ดูลิงก์ข้างล่างคลิปนะครับ ก็จะมีช่องทางการซื้อผ่านแอปต่างๆ หรือจะมาซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ วันนี้ผมนุกจากเลนช็อปขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ